มีใครเคยได้ยินหมอฟันร้องเพลงตอนทำฟันให้เราไหมคะ <laughs> มีใครสงสัยไหมแบบทำไมหมออารมณ์ดีหรอ หรือหมอจะไปประกวด ร้องเพลง The Star หรือเปล่า <laughs> The Star ยังมีอยู่ไหมตอนเนี้ย <laughs> ตอนสมัยเรียนนะคะ ก็คือเวลาทำงานแลบแลบหมายถึงว่าปั้นฟันนะคะทำขี้ผึ้งหรือว่าทำงานฟันปลอมต่างๆเนี่ยค่ะ เขาก็จะให้เราอยู่เป็นล็อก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 อ่ะเป็นแยกเป็นกลุ่ม เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆนะคะ ล็อกหนึ่งก็คือประมาณ แปด คน เสร็จแล้วในแต่ละล็อกเนี่ยค่ะ เราก็จะมีลำโพงหนึ่งลำโพงขึ้นเราเขาเรียกว่าอะไรหน่วยลำโพง <laughs> ลำอ่ะลำโพงหนึ่งอันก็ได้ค่ะ เออ มาอยู่ประจำล็อกประจำซอย เพื่อโอ้โตะโตะโตะ เพื่อที่จะเปิดเพลงนะคะ ให้เพื่อนๆทั้งซอยเนี่ยฟัง แล้วก็ทำงานไปฟังเพลงไปนะคะ อาจจะเพราะว่าเราทำแบบเนี้ยสมัยเรียน เพราะฉะนั้นตอนทำงานเราก็รู้สึกว่างานไหนที่มันต้องใช้ความสร้างสรรค์มีสมาธิ เวลาเราได้ฟังเพลงไปด้วยกันเนี่ยก็จะช่วยลดความเครียด แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานนั้นออกมาได้ดีค่ะ แต่ก็แล้วแต่สไตล์หมอแต่ละคนนะคะ อืม ใครเคยได้ยินหมอเบียร์ร้องเพลงบ้าง คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ